ไม่รู้สงสารหรือขำ ไม่รู้สงสารหรือขำ โจ๊ก โซคูลข้องใจขอฟอลน้องยี่หวาในไอจีแต่ 6 เดือนแล้วลูกสาวยังไม่กดรับรับของแม่คนเดียวลั่นหมายความว่าไง ยกให้เป็นครอบครัวสุขสันต์มีภาพความน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ชมอยู่บ่อยครั้งสำหรับโจ๊ก โซคูลหรือพระเจ้าโจ๊กกับลูกสาวทั้งสองคนอย่างน้องยี่หวาและน้องยูจิน แต่ทว่าล่าสุดทำเอาคุณพ่อโจ๊กถึงกับเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อน้องยี่หวา ลูกสาวคนโตว่าไม่ยอมกดรับไอจีหลังส่งคำขอไปนานกว่า 6 เดือนแล้ว แถมกดรับแต่ของแม่อีกด้วย โดยระบุไว้ว่ากดส่งคำขอไอจีส่วนตัวลูกไป 6 เดือนแล้วลูกไม่กดรับของผมแต่รับของแม่หมายความว่าไงครับ ท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตแห่เข้าไปกดหัวเราะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแซวกันเพียบ ไม่บล็อกก็ดีแค่ไหนแล้วพี่ ตัวปลอมค่ะถ้าตัวจริงจะบล็อกพ่อแม่ อย่าพยายามเลยครับ บล็อกลูกไปเลยค่ะจบจบปัญหาเราจะได้ไม่ต้องกังวลค่ะ ดังแล้วแยกวง